สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เสียงจะเป็นหวัดทั้งหน่อยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ วันนี้พบกับครูชุนะคะ มีเรื่องเมาท์มอยค่ะ โอ้โหพรุ่งนี้แล้วนะคะ อีกวันเดียวก็จะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าแล้วนะคะ ใครจะเป็นเศรษฐีกันบ้าง โอ้โหนะคะครูชุมีเรื่องเมาท์มอยมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะ เศรษฐีคนใหม่ เศรษฐีป้ายแดง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกๆท่านนะคะ ก็จะได้เป็น เศรษฐีกันในวันพรุ่งนี้นับถอยหลังอีกหนึ่งวัน อะไรครูชุ อ๋อครูชุก็มาเรื่องเมาส์มอยเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขมากมายเลยนะคะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครูชุบอกไว้ก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โอ้ยผู้คนนะคะมากมายเลยนะคะ กันเขาบอกว่าที่จังหวัดศรีสะเกษกันทรารมนะคะ โอ้ยผู้คนเยอะเยอะนะคะ ใส่ชุดสีแดงชมพู ชุดสีแดงนะคะมะเหมี่ยว โอ้ยสวยสวยสวยน่ารักน่ารักนะคะ น้องเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนสะกดคนดูนะคะ อยู่ทุกเวทีนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปทำการแสดงนะคะ โอ้โหนะคะ พูดเหมือนแบบ ทุกๆครั้งจะเหมือนจะเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะครูชุหมายความว่าอะไร อ๋อ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเวลาน้องขึ้นใช่ไหมคะ น้องขึ้นเวทีปุ๊บไม่ว่าจะร้องเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย สร้างผสมน้องฮักใช่ไหมคะ ยายแล่มเอ่ยนะคะ แล้วก็เสียงคนลือต่างๆนะคะ พอถึงเวลาน้องพูดนะคะ น้องก็จะบอกว่า บ้านน้องอยู่ไหน บ้านน้องอยู่ไหน บ้านน้องอุ๋งอิงอยู่ไหน น้องอุ๋งอิงก็จะพูดเสมอว่าอยู่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่สี่ พูดทุกครั้งนะคะ พูดทุกครั้งเวลาจะเล่นเล่นกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน้าเวทีนะคะ น้องอุ๋งอิงก็จะไม่ลืมคำนี้เลยนะคะ ก็จะพูดว่านะคะ อุ๋งอิงเป็นลูกใคร อุ๋งอิงเป็นลูกแม่น้อย อยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่สี่นะคะ ประจำค่ะ อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ น้องก็จะพูดเสมอเวลาขึ้นเวทีนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เช่นเคยค่ะ เมื่อคืนน้องก็พูดอีกนะคะ และน้องก็บอกว่าใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งตบมือกันหน่อยนะคะ ก็ตบมือกันเกลียวกราวเลยนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ อันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ และวันนี้นะคะ น้องก็เบาเอค่ะเบาเอก่อนนะคะเบาเอก็ขับรถไปที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ เพื่อที่จะให้น้องอุ๋งอิงเจิมรถนั่งรถนะคะ นั่งรถแล้วก็เจิมนะคะ โอ้โหป้ายก็สวยสวยนะคะครูชูก็ได้ป้ายแดงมานะคะของเบาเอกนะคะ น้องอุ๋งอิงก็ไปนั่งเจิมรถให้ คือนะคะเลขทะเบียน แปดแปดหนึ่งแปด สวยไหมล่ะคะ แปด แปดหนึ่งแปดนะคะ ของเบาเอกนะคะ น้องอุ๋งอิงก็ไปนั่งเจิมให้นะคะ มันหมานเฮงๆนะคะเบาเอกค่ะนะคะ แล้วก็อะไรอีก โอ้ยครูชูมีเรื่องเมาส์มอยตลอดนะคะ วันนี้นะคะอย่าอ้ออย่าลืมอย่าลืมนะคะ มีรถแม่ฮักจะลืมกันแล้วนะคะ มีรถแม่ฮักนะคะ จะขับไปหาน้องอุ๋งอิงที่บ้าน อีกนิดเดียวก็จะถึงละ มองเห็นหลังคาบ้านอยู่นะคะ มองเห็นหลังคาบ้านอยู่ ไม่ใช่ว่าไกลนะคะ ใกล้ๆบ้านน้องอุ๋งอิง ขับรถไปอยู่ดีๆ ตกลงไปข้างทางนะคะ ตกลงไปข้างทาง <laughs> ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ตกลงไปข้างทางนะคะ ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ นี่แหละค่ะ คือความเคลื่อนไหวนะคะ ครูชูก็มาเม้ามอยนะคะ แล้วก็นี่อีกนะคะ บอสโจนะคะ เวลาไปงานกับน้องนะคะ บอสโจก็ดักไว้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าเลขอะไรนะคะ ขนาดไปงานวางพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ บอสโจก็ไปกวาดมาหมดเลยนะคะ สองแปด สองเก้า สามศูนย์ กวาดหมดเลยค่ะ ไม่ว่าเป็นตัวเลขอะไรคะแนนนะคะ ให้คะแนนนะคะ ทั้งยี่สิบแปด ทั้งยี่สิบเก้า ทั้งสามศูนย์ โอ้ย บอสโจให้คะแนนเพียบเลยนะคะ จากนั้นนะคะ น้องอุ๋งอิงก็จะบอกว่านะคะ บ้านเลขที่นะคะ สิบสี่ หมู่สี่ บ้านเก่านะคะ แต่บ้านเลขที่ใหม่ของน้องอุ๋งอิงคือ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ หนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ครูชูชอบตรงเนี้ย บอสโจนะคะ กำลังนอนอยู่แล้วน้องอุ๋งอิงก็ไปเขียนตรงดั้งจมูกตรงนี้ค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ตรงนี้นะคะ แล้วน้องก็ใส่แหวน และเลขแปดก็อยู่ตรงนี้พอดีนะคะ ก็ ก็เป็นตรงนี้นะคะ เขาก็เรียกว่า ศูนย์สามแปด แปดสามศูนย์ ก็ได้นะคะ <laughs> กลับไปกลับมานะคะ ตัวเลขไก่ๆกับน้องนะคะ น้องไม่ใช่เป็นคนบอกตัวเลขนะคะ น้องเป็นนักร้อง น้องเป็นหมอรำ ครูหมอนอิงพูดเสมอว่า น้องอ่ะไม่ได้เป็นคนใบ้หวย แต่น้องเป็นนักร้อง เป็นหมอรำนะคะ แต่พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็จะไปตีกันเป็นตัวเลขกันเอาเอง เป็นคะแนนกันเอาเอง เขาเรียกว่าถ้าดวงสมพงษ์กันก็จะถูกกับน้องอุ๋งอิง แต่ดวงไม่สมพงษ์กันซื้ออย่างไรมันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ เป็นความเชื่อและ เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เหมือนครูหมอนอิงนะคะ ตั้งแต่มาอยู่กับน้องนะคะ ครูหมอนอิงพูดเสมอว่านะคะ น้องให้โชคนะคะ วันนี้นะคะ ครูหมอนอิงก็ซื้อรถไฟฟ้าให้คุณพ่อนะคะ ให้คุณพ่อขับไปทำงานนะคะ อุ้ยน่ารักน่ารักนะคะ กลับไปธุระขับไปนู่นขับไปนี่นะคะ รถไฟฟ้า แล้วครูหมอนอิงก็พูดว่าตั้งแต่มาอยู่กับน้องอุ๋งอิงนั่นแหละค่ะ ก็มีเงินเก็บนะคะ สามารถนะคะ ซื้อรถไฟฟ้าคุณพ่อได้ เป็นเด็กกตัญญูอีกคนหนึ่งนะคะ ครูหมอนอิงเนี่ยค่ะ วันนี้ครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวของน้องนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขหลายๆอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็ไปพิจารณากันเอาเองนะคะ วัน วันที่ เป็นไปแขกรับเชิญใช่ไหมคะ ที่ศาลเจ้าบอสโจนะคะ ก็จะจับหายได้ เจ็ดแปด นะคะ เจ็ดแปด กับ สามศูนย์สี่ นะคะ หรือ ศูนย์สามเจ็ด กับ ศูน สามสี่ หรือ ศูนย์สามทับศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ลอตเตอรี่ห้าใบนะคะ ของน้องอุ๋งอิงโชว์ขึ้นมานะคะ ก็มีเลข เก้าหกเจ็ด แปดห้าสาม เก้าหกเจ็ด แปดห้าสาม นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเป็นคะแนนนะคะที่ได้มานะคะ ไม่ได้มาบอกตัวเลขแล้วก็ไม่ได้มาบอกหวยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ในการซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ว่านะคะ คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องจะได้เลขอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ใครจะเป็นเศรษฐีกัน ครูชุก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวพันกันที่เกี่ยวโยงกันนะคะ แต่เวลาอยู่บนเวทีน้องจะบอกว่าอยู่บ้านน้องคู่นะคะ <laughs> อยู่ไหน อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่สี่ ตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ครูชูก็มาเมาส์มอยให้ฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ วันนี้น้องไปเล่นที่ไหน อ๋อ วันนี้น้องก็ไปเล่นที่ศรีสะเกษเช่นเคยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงทุกๆท่านนะคะ ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาเที่ยวงานบุญในวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเป็นปีนะคะ ขอให้รวย ขอให้รวยทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบของน้องอุ๋งอิงนะคะ และตอนนี้แตกแล้ว อะไรแตก เก้าล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่ เก้าล้านค่ะ เก้าแสน เก้าแสนแตกแล้วนะคะ ของน้องอุ๋งอิงนะคะ ปิดฤดูกาล หนึ่งล้านแน่นอน ยังไงก็ถึง หนึ่งล้าน ตอนนี้ เก้าแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย